สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ เจ็ด นะคะ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองค่ะ Time Frame Day จบเรียบร้อยแล้ว จบเป็นแท่งแดงนะคะ สรุปขึ้นไม่ได้จ้านะคะ เพราะว่าใน เอช หนึ่ง เมื่อวานตัดเทรนนะทำให้กราฟทองนะคะ กดราคาลง แล้วก็สังเกตว่าอย่างที่คุณแพมบอกว่าคือใน เอช สี่ เนี่ยมันเป็นรูปหลังคานะ หลังคา pattern นี้ก็คือนะคะ Head and Shoulder แล้วก็เป็น pattern การลงนั่นเอง สังเกตได้ใน Time Frame เอช สี่ นะคะ ซึ่งคุณแพมก็ได้อธิบายให้ วี ไอ พี ฟังตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็ใน เอช หนึ่ง นั้นมีการตัดเทรนสรุปกราฟทองเลือกฝั่งลงนะคะ พยายามขึ้นหลายรอบค่ะ ไม่สามารถยืนเหนือราคา หนึ่งเก้าแปดเก้า ไปได้ก็เลยกดนะคะ เช้านี้เลยมาเจอกราฟทองที่ area แนวรับนะคะวันนี้เนื่องจาก Time Frame Day นั้นเป็นแท่งที่มีแรง sell นะคะ และเป็นรูปแบบการกลับตัวนะ ดังนั้นกราฟทองวันนี้มีโอกาสที่จะลงต่อนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะลงตรงไหนยังไงนะคะ ในส่วนของ Time Frame เอช สี่ อ่าแต่ Time Frame เอช สี่ นี่มาจบ area แนวรับพอดีนะ เอช สี่ นี่จบ area แนวรับพอดีเลยนะคะ ดังนั้นกรณี sell ต้อง sell บนนะจ๊ะ ต้อง sell บน อย่ามาหา sell น้ำมูนีเด้อพี่น้อง <laughs> เทรดเดอร์จะมา sell แถวนี้นะ เพราะว่ามันนะคะ เดี๋ยวมันจะนะดึงคุณไปข้างบนนะ ดังนั้นกรณีจะ sell ก็ไปหา sell ที่บนบนนะเทรดเดอร์นะลักษณะของ time frame เอช สี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่า high ก็คือตรงในส่วนของราคาที่สูงนะคะ หรือว่าตรงนี้เขาก็เรียกว่าเออบางคนก็บอกว่า head and shoulder คือตรงนี้จะเป็นหัวนี่ก็ไหล่ไหล่ด้านซ้ายไหล่ด้านขวาและที่สำคัญไหล่ด้านสวนด้านไหล่ด้านสวนไหล่ด้านขวานี่ตกลงมานะคะโอ้โหไปบ่มากที่ตกเราอีสานบ้านเฮานะพี่น้องอ่ะโอเคนะคะก็ที่ว่าเป็นสีสันของการเป็นเทรดเดอร์นะอีสานก็เทรดได้เด้อนะคะอีสานก็เทรดได้คนเหนือก็เทรดได้คนเทรดได้ทุกภาคนะคะทุกคนนะแต่โค้ชแพมเนื่องจากโค้ชแพมก็เป็นคนอีสานเนาะก็อาจจะมีนะหลุดอีสานหลุดปิดหลุดป้อยมาบ้างนะคะ ก็คือนะคะถือว่าเป็นสีสันกันแล้วกันนะคะ อ่าโอเคนะคะสำหรับกราฟทองค่ะเนื่องจากนะคะเขาเป็นรูปแบบของการกลับตัวฝั่งลงนะวันนี้เราต้องเลือกเทรดหน้า sell นะคะเอ่อเทรดเดอร์คะเวลาเราจะ sell ก็รอ sell นะคะอย่าไป buy แล้วก็ไป sell นะเดี๋ยวมันจะงงนะคะสรุปว่าจะ buy หรือจะ sell นะกรณีที่สวนทางกับ time frame ใหญ่ก็คือต้องเก็บสั้นนะโค้ชแพมก็ได้สอนในคลาสเรียนนะว่าได้ไหมโค้ชได้จ้ะแต่ต้องเก็บสั้น เพราะว่าถ้ากราฟหมดแรงปุ๊บมันก็จะหันหัวลงนะคะก็มีโอกาสลงต่อนะ โอเคนะคะเรารู้แล้วแหละวันนี้เล่นแผน sell นะแนวรับอยู่ที่ไหนโค้ชแพมอ่ะโค้ชแพมให้แนวรับก่อน แนวรับจะมีจุดนี้นะ ราคา หกสิบถึงหกสิบห้าอ่ะโซนนี้แหละ หกสิบถึงหกสิบห้า แนวรับแรกแล้วก็แนวรับต่อมาจะเป็น ห้าสิบ นะคะไปดูที่ time frame เอช หนึ่งค่ะอ่าวันนี้นะคะถ้ากราฟทองมีแรง sell ก็อาจจะหนึ่งมีแรงก็กดลงมาเลยแต่ว่าโค้ชแพมแนะนำว่ากรณีนี้นะโค้ชแพมจะชอบไป sell บนๆมากกว่าเพราะว่าถ้าเราเข้า sell เร็วไปแล้วเราโดนลากนะคะดังนั้นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรูปแบบของการลงแล้วแหละแต่ว่าประเด็นก็คือเรารอให้กราฟนะคะวิ่งไปที่โซนแนวต้านแล้วเดี๋ยวเราค่อย sell มันจะมีโอกาสชนะมากกว่านะคะราคาปัจจุบันก็ถือว่าเป็นแนวรับจุดหนึ่งใน time frame เอช สี่ แล้ว เอช หนึ่ง นะคะแต่กรณี sell ก็ sell ด้านบนเนื่องจากต้องบอกว่ากราฟทองค่ะในส่วนของเมื่อวานเนี้ยก็คือ นะคะเขา ตัดนะคะตัดตัดเทรนใน เอช หนึ่ง เห็นไหม ปกติก็ sideway ใช่ไหมคะ เวลากราฟเนี่ยค่ะ sideway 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 ขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วกราฟก็ตัดละตัดตรงนี้เรียบลงมาเรียบร้อยแล้วพอขึ้นไปปุ๊บก็ลงนะคะ ใครที่สงสัยก็สามารถไปดูนะคะการวิเคราะห์กราฟเมื่อวานได้นะ ที่เขาแพมวิเคราะห์กราฟในวันอาทิตย์นะคะ ในส่วนของรูปแบบ Head and Shoulder ค่ะ ในหนังสือเล่มสีม่วงก็จะมีเช่นกันเล่มสีน้ำเงินก็มีเช่นกันนะคะทุกคน เล่มสีม่วงเนี่ย Head and Shoulder ใน Time Frame เอช สี่ เนี่ยจะเห็นที่หน้าสามนะหน้าสามนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ใน Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ยโค้ชแพมเห็น ในรูปแบบของ Time Frame เอช หนึ่ง เนี่ยค่ะตรงนี้ค่ะ sideway ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งในไลฟ์เมื่อวานโค้ชแพมก็บอกว่ามันอยู่ในรูปแบบนี้อยู่ในหน้าเจ็ดเล่มสีม่วงนะ ใครที่สนใจเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความรู้ความเข้าใจในรูปแบบของการกลับตัวการวิ่งของแท่งเทียน จะมีหนังสือเล่มสีม่วงซึ่งเป็นราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งเทรดเดอร์สามารถเอาไปดูบ่อยๆซ้ำๆแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับแท่งเทียนที่กำลังเกิดขึ้นได้นะคะ ท่านจะเห็นชัดเจนได้ว่ากราฟมันจะไปไหนจะขึ้นหรือจะลง แล้วที่สำคัญจะตัดสินใจได้ดีนะ ส่วนถ้าท่านตัดสินใจฝั่ง buy ฝั่ง sell แล้วสมมติว่ามันขัดใจแล้วก็แค่ไม่เล่นแค่นั้นเองค่ะเทรดเดอร์ในส่วนของในหนังสือเล่มสีน้ำเงินก็จะมีเหมือนกันนะเล่มสีน้ำเงินเนี่ยเป็นแบบพกพาเล่มสีม่วงเป็นหนังสือที่เป็นเล่มใหญ่หน่อยแต่ว่ารูปแบบจะเยอะกว่าเล่มสีน้ำเงินนะอันนี้ต้องบอกกันก่อนนะคะอ่ะวันนี้นะคะสำหรับกราฟทองวันนี้เราก็จะเล่นแผนหน้า sell นะดังนั้นรอก่อนนะคะเทรดเดอร์บางทีคือกราฟลงไม่ได้เดี๋ยวระวังบินขึ้นมานะบินขึ้นมาที่ area แนวต้านโซนนี้ดังนั้นต้องรอรอแล้วได้ตังค์รอแล้วได้ตังค์แต่ว่าถ้าสมมติว่ากราฟลงไปเลยก็เดี๋ยวเราไปรอแนวรับนะคะราคาแนวรับจะอยู่ที่ราคาหกสิบนะ หกศูนย์หกห้าแนวรับในส่วนแนวรับคืออะไรโค้ชแนวรับคือราคาถูกจะมีคนซื้ออ่าซื้อแปลว่าอะไรก็คือมีคน buy ขึ้นมานั้นก็ไปรอที่ตรงนั้นกลางทางไม่แนะนำให้เข้านะเทรดเดอร์นะมันเสียเปรียบนะคะกลางทางเนี่ยมันจะเสียเปรียบทำให้เรานะคะโดนกราฟดึงไปดึงมาก็รอโซนแนวต้านรอฝั่ง sell แล้วก็แนวรับรอฝั่ง buy นะคะโอเควันนี้ก็นะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองวันนี้หน้าหลักคือควรเลือกฝั่ง sell หน้าหลักควรเลือกฝั่ง sell ในส่วนของแนวรับก็คือแน่นอนอะถ้ากราฟไปถึงแล้วลงต่อไม่ได้ก็จะมีคนซื้อเข้ามาก็ไปดู pattern ตรงนั้นว่ามันสามารถขึ้นได้ไหมมีแรงเข้ามาหรือเปล่านะคะ นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวคุณแพมส่งเข้าไปซึ่งสำหรับวันนี้นะคะคุณแพมก็จะเดินทางไปสอนคอร์ส Super Private เป็นแคมป์นะคะแคมป์ Super Private เทรดทองคำรุ่นที่หนึ่งนะคะที่เขาค้อนะคะแล้วก็สำหรับท่านไหนที่ลงทะเบียนแล้วก็เดี๋ยวพบกันแน่นอนซึ่งแคมป์นี้ค่ะรับจำนวนน้อยมากก็คือรับสิบท่านเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะคะวันนี้ยังให้อีกหนึ่งที่นั่งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nasikan เก้าเก้าเก้า แคมป์นี้ค่ะเป็นแคมป์ที่เหมาะกับนักลงทุนหรือว่าท่านที่นะคะต้องการเรียนรู้ในเรื่องของการเทรดแล้วก็หนึ่งนะคะแคมป์นี้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเปิดเผยคลิปวิดีโอว่าใครมาเรียนแคมป์นี้บ้างและที่สำคัญเทคนิคต่างๆก็ไม่ได้เปิดเผยออกไปนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็สอบถามรายละเอียดได้เพราะว่าบางท่านคือแบบอยากเรียนรู้จริงแต่ว่าไม่สะดวกที่จะนะบอกว่านะคะเรียนยังไงอะไรแบบนี้นะคะก็สามารถมาเรียนแคมป์นี้ได้แล้วก็สำหรับลูกศิษย์นะคะก็แพมแม่บ้านเทรด Forex นะสำหรับใครที่สนใจที่ต้องการอัปเดตความรู้หรือว่ามาเข้าแคมป์รวมทั้งเทรดไปพร้อมๆกันนะใครที่เก่งอยู่แล้วก็สามารถมาอ่านกราฟแล้วเทรดไปพร้อมๆกันนะคะก็นะคะมาร่วมกิจกรรมกับนะคะทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ได้และสำหรับใครที่ลงคอร์สแคมป์ Super Private นะคะได้รับสิทธิ์นะคะที่ สามารถนะซื้อทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะกับโค้ชแพมโค้ชทาโร่รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ได้ในเดือนมกราคมนะคะสำหรับใครอยากมาร่วมกิจกรรมนี้หรือว่ามารับความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ที่สำคัญรู้วิธีการเทรดแล้วนะอยากมาวางไม้วางหลอดด้วยกันก็สามารถทำได้เพราะว่าเดี๋ยวญี่ปุ่นเราก็ไปกันอีกหกวันกันเลยทีเดียวอยู่แคมป์นี้สี่วันไปญี่ปุ่นอีกหกวันนะคะโอเคนะคะสำหรับใครสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nasikan เก้าเก้า วันนี้ก็เล่นแผนการเทรดหน้า sell นะคะหน้าหลักวันนี้เล่นหน้า sell นะถ้าจะเปลี่ยนแผนการเทรดก็ต้องไปรอแนวรับ time frame ใหญ่นะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะมาติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวในแต่ละวันก็นะคะสองร้อยท่านสามร้อยท่านนะคะหลายๆช่องทางก็วันละสี่ห้าร้อยท่านขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะคะโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ก็ยินดีแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการเทรดที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในตลาดนี้นะคะจงศึกษาเรียนรู้จนกว่าคุณจะทำมันได้ทำความเข้าใจนะคะก็นะคะไปทุกๆวันนะคะยิ่งท่านเก่งมากท่านจะสามารถทำเงินได้มากนะคะคลิปนี้เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปค่ะสวัสดีค่ะ